ครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีปลูกอ้อยแบบช่างเกษตรนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก FC ทั้งหลาย มีความรู้ถ้าไม่มีแนวคิดก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ ความรู้เยอะแยะไปเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องรอสั่งงานนะครับ ถึงจะมีประโยชน์ ตัวนี้เรามาดูนะครับ วิธีปลูกอ้อยนะครับ อันนี้ก็พูดกันเล่นๆสนุกนะ ไม่ได้ว่าใคร <laughs> ของผมจะปลูกลักษณะนี้นะครับ ที่ถามมานะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็จะตีดินกลบเอานะครับ หรือจะใส่แค่1 ถึง 2ข้อตาก็ได้นะครับ หรือจะใส่แค่ข้อตาเดียวก็ได้ เพราะจากที่ทดลอง เอาไปปลูกตรงที่มันไม่เกิดในอ้อยตอสองตรงนู้นนะครับ 1ข้อตามันจะแตก จาก1ต้น พอเราเพาะไว้ก่อนเราย้ายมาปุ๊บอย่างเงี้ย มันขึ้นมาประมาณรวมเป็น 6-7 ต้นแล้วครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ ในแนวความคิดของผมก็คิดว่า เราจะได้ผลผลิตที่ดีตั้งแต่ตอแรกเลยนะครับ นี่นะครับ ของผมผมจะปลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตีดินกลบไปนะครับ ถ้ามัน อยากให้ลึกลงหน่อยก็เอารถไถตี ถ้ากลัวเปลืองน้ำมันก็ เอาจอบหรือมือ ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตีดินกลบลงไปนะครับ ผมจะลองทดลองนะครับ ตัวนี้ อย่าเพิ่งว่ากันนะ อันนี้คือการทดลองครับ ถ้าเราไม่ลองไม่รู้นะครับ บางคนบอกเสียเวลานะครับ ผมก็ ของผมไม่เป็นไรครับ ออกกำลังกาย เพราะผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพตัวนี้มาทดลองดูนะครับ ลาออกจากงานแล้ว ส่วนตัวอาชีพหลักๆของผมเป็นช่างนะครับ เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็เป็นช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ งานก็ ถ้าวันไหนไม่มีงานก็จะออกมาทำสวนอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ประมาณ1ไร่นะครับ จะทดลองปลูกนะครับผม โดยการกำหนดได้เลยข้อตาเป็นลักษณะยังไงยังไง เราจะใช้กี่ท่อนพัน 1ไร่เราใช้กี่ต้นอย่างเงี้ยเราสามารถรู้ได้เลยนะครับ อย่างรถไถเราคำนวณได้ไม่เป๊ะครับ ก็คือต้องแบกไปทั้งหมด แล้วก็ใส่ใส่ใส่ไป อันนั้นคือเอาเยอะไว้ก่อนนะครับ เอาเยอะไว้ก่อน มันก็จะเปลืองนะครับ อย่างผมเหลือไว้แค่นิดเดียวแค่นั้นเห็นไหมครับ ต้น แล้วก็ไปเลือกตัดมา โดยใช้รถคันนี้นะครับผมตีดิน พอเราตัดตอแรกเสร็จ เราก็จะเอา คันนี้ตีกบอีกนะครับ เพราะว่าต้นทุนมันก็ถูกลงจากไอ้รถไถใหญ่นะครับ อันนี้คือพูดในลักษณะคนที่ ไม่มี เครื่องมือนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ที่ราคาแพงนะครับ อย่างผมนี่ก็ไม่มี เงินที่จะซื้อนะครับ รถไถคันใหญ่ๆ เราต้องมาพัฒนาตรงนี้เพื่อให้เกิด มูลค่าก่อนนะครับ ให้เกิดทรัพย์สินขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปแลก รถไถคันใหญ่ๆมานะครับ อันนี้คือลองนะครับ ไม่ลองไม่รู้ ของผมทำอยู่ทั้งหมดประมาณ10 กว่าไร่นะครับ แต่ผมจะแยกออกมาสัก1 ไร่นะครับ เพื่อที่จะมาทดลองนะครับ ทดลองถ้าเกิดมันดี เราก็จะได้ปรับเปลี่ยนไปนะครับ ถ้ามันไม่ดีเราก็หาวิธีแก้ไขต่อไปคงไว้ก่อนประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรา มีแต่ ตามเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับผม มันก็ไม่เกิดต้น มันก็ไม่เกิด ผลกำไรที่งอกเงยขึ้นมานะครับ มันก็จะได้เหมือนเดิมๆอยู่ตลอดนะครับ ถึงได้กล่าวไว้ว่ามีความรู้ ก็ไม่สู้มีความคิดนะครับ ตัวนี้มีหลักการแนวคิดแนวธรรม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเตรียมปลูกแล้วนะครับ ตากดินไว้แล้ว แล้วก็มาตีดิน ให้ละเอียดตัวนี้เพื่อให้ รากอ้อยนะครับ แล้วก็หน่ออ้อยขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ <coughs> การปลูกลึกไม่ลึกในความคิดผมไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าอย่างไงเราก็เข้าไปกบอีกรอบเวลาอ้อยโตขึ้นมาก็คือ เข้าไปกำจัดวัชพืชนะครับ เข้าไป ตีพรวนดินในร่องของมันนะครับ เพื่อไม่ให้มีหญ้านะครับ ตัวนี้จะลดต้นทุนเรื่องการกำจัดหญ้าด้วย ทีนี้ เราก็เดินถอนเอาก็ได้นะครับว่างๆ แต่ว่าถ้าทำเป็นร้อยไร่แบบนั้นก็ บางคนก็บอกไม่ไหวนะครับ อันนี้ผมพูด ในลักษณะทำน้อยๆนะครับทำน้อยๆเพื่อให้ได้ผลผลิตขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า1ไร่ผมจะได้สักกี่ตัน ฝากติดตามด้วยนะครับ ตรงนี้ปักหมุดไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าได้เท่าไหร่ผมจะมาสรุปให้นะครับ แล้วก็รอดูการจัดการจนกว่าจะได้ตัด ไปทีละนิดนะครับว่าเป็นลักษณะไหน โอเคครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ ใครที่สนใจก็มาติดตามดูนะครับผม มีอีกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ งาน DIY ที่ผม ทำอยู่นะครับ ก็เป็นมีดตัดกล้วยนะครับ ตัวนี้ผมใช้ในการมาไว้ตัด หญ้าที่เกี่ยวกับใบโรตารี่ด้วยนะครับ ดึงออกเนี่ยง่ายๆเลยครับ พวกหญ้าคงหญ้าคานี่ตัดออกครับ แต่เป็นมีดตัดกล้วยนะ สนใจก็ไปเปิดดูใน YouTube ผมนี่แหละครับ มีดตัดกล้วยผมลงไว้วิธีใช้งานวิธีขาย ทำให้เราทำงานง่ายสะดวกขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างครับผม คิดขึ้นมา แล้วมันจะง่ายในการทำงาน วาดภาพไว้วางแผนไว้นะครับ โอเคเนาะเนี่ยครับตัวนี้ฝั่งนี้เอารถไถนะครับ ฝั่งนี้รถไถฝั่งนี้ของแม่ ส่วนฝั่งนี้ของผมเอง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแตกต่างกันไหม มาติดตามดูกันนะครับขอบคุณมากๆครับผม แถมให้อีกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยาก ให้แถวที่มันเสมอกัน หรือว่าระหว่างแถวให้มันเท่าๆกัน ในการทำงานให้ทำเป็นไม้แล้วก็ลงไปในร่องเลยครับชี้ลงไปแล้วเราจะ control ได้ง่ายนะครับเวลาวิ่งเราก็จะตามแถวไปมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็กะระยะเอาไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้คือรถพรวนดินที่ใช้อยู่นะ เนี่ยครับผมตีขึ้นมาแบบนี้เลย พอเกิดขึ้นมาแล้วเรามาเข้าตรงนี้นะครับ ก็ตีกบไปอีกทีนะครับผมโอเคเนาะ ต้นทุนก็ถูกครับผมประหยัดทั้งเงินในกระเป๋าเราด้วยปุ๋ยก็แพงช่วงนี้ต้องเข้าใจด้วยครับผม ลดต้นทุนเพื่อเพิ่มผลผลิตให้มากที่สุดนะครับ เพื่อความยั่งยืน